หมดแล้ว
หมดแล้วจนได้สูบยาม้วนแล้ว
กำ <laughs> บุรีหมดยังไม่รู้อีกครับ ตายสิต่อแต้ม
ใครปิดแน่น ที่มันเปิดไม่ได้
ท่อทะลุเลย
เปิดแรงเปิดแรง
โอ้ ทำไมมาขยับมาไม่ได้ ขาดเยอะเลยเนี่ย
นิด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 
น้ำนะ
ขวดนี้พอดีเลยน้ำก็ประมาณขวดหนึ่งขวดโค้ก ถือว่าเยอะไหมล่ะ
ความร้อนแล้ว เอ้ย ครับสวัสดี ตอนเช้านะครับอยู่กับชูลูกอีสานแมคโคซิ่งนะครับ มันหมดแล้ว ไอ้จั่วลัง เพิ่มลังบ้านชบอะไรนะ
หมดแล้วจริงไหม
เต็มแล้วพี่
พี่ เอ้าหมดแล้วนี่
หน่อย
เออจะได้สูบยาม้วนแล้วนะ
กำ
อ๋อมึงมันเพิ่งคืนไม่ได้มาผมยังไม่ได้เองเหรอลูกเดียว
มันได้ยินเสียงอะไรเอียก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 วะ สายพานหมดแล้วนี่
อายุใครแล้วบอก
นั่นเห็นไหม กำ
น้ำมัน
เอาอะไรมารัด
น้ำมันเฟืองสวิงหมดแล้ว
เบอร์สิบเก้าอยู่หน้ารถ
ตัดตราติด
นี่ ดูนี่ อะไรนี่ ถอดออกได้เลยดูวะ โอ้ สายพานพัดลมเป็นเหตุสังเกตได้ รัดเมื่อวานเองไหมมันขยับไปคืนปะ โอ้ เมื่อคืนฝนตกด้วย
ไม่เจอขอชิมล็อกได้ไหม
ได้ งัดวะ
เล่น เอ้ามันตึงขึ้นแล้วเด้อพี่
อืมกำแต่เอาไม้หน่อย ปอนอ่ะ
ฮะ อะไร
ปอนนู่นล่างแคร่ โอ้ชื่ออะไรวะ
ดึกขนาดเอ้ยคลายคลายเลย
หน่วยตะนอ วิลตะนอ
ไปถึงขึ้นไหนรถนี้สวยมาไปถึง แค่รึกแจ๊
อืม
เอออู้
มุดตีน เชียมเลยอื้อ เดินไม่เบอะจะมองเบอะไม่ได้เดิน
โอ้ ขี่รถมาเหยียบไม้มันตั้งไว้งี้มันดีแค่ไหนมันดีนี่มี
<laughs> กำผิดอีก
โอ้ไม่ใช่พี่ชู อันนี้มันหักแล้วหนึ่ง
อืม
นี่
อะไรฮะ
นี่นะ ดูเด้อ เห็นไหม
ไม่ถ้ากำถอดเลย ถอดเอาไปเชื่อม ตัวยันหักครับ
โอตเวโทอะไร
กำ ปัญหาติเธอ เอาเจม พี่บอย รถแต้มมีไหม
ดู
อีเลือดไหลเลย
ตายแน่นอนเลยตาย
พี่เกียจไปวิ่งงานที่ไหน
ตายอย่างนี้เต็มตาย
ฮะ
พี่เกียจไปวิ่งแบบไหน
วิ่งงานที่ไหน
บ้านโซนไม่เก็บงานอีกก็ให้ตังค์
อืมเนาะ
วันเดียวเองแต่ว่าวิ่งเสร็จผมจ่ายตังค์แล้ว ได้ตังค์กินเหล้า
รู้งี้ รู้งี้ไม่ไปหรอกเนาะ ถ้า วิ่งเสร็จไม่ให้ตังค์ กำ
ไอ้วันนั้นที่พี่พี่ผมผมวิ่งไปบัวรองอะ
ไป
ตันชูครับเหยียบ เอารถแมคโคร
ตะโคเยอะ
เหยียบไม้ตั้งไว้ครับดูผมเดินติ
เออ
เออ
ไม่ใช่ฝั่งในหรอ ดูอ่ะ มึงไกลจะกลับบ้าน
อัน อันนั้นติดดิ โหล
ถ้าตัวนี้ไม่แน่นก็
ดูแล้ว จะกลับไปอาบน้ำเอาเสื้อผ้า
ใบพัดนี่ เพราะแต่ความร้อนมันขึ้นนะครับ
พี่ขี่ออกไปเลย
มันหักนี่เอง
ตรงไหน เมื่อวานซื้อน้ำมาจานชูมีแต่คำพูดบทซึ้งเลยละละสิบชั่วโมงดูมือหมื่นแปดหมื่นเก้า
เฮ้ย กำ
อินดิชา พี่โจ พี่ต้องตั้งชื่อคลิปแบบว่า
โอ้สายอันนี้ขาดแต่สุภาพเมื่อชาร์จเลย
เป็นไร
ได้ชาร์จขาด
รถเขาก็เป็นอะไรเนี่ยเด็ก
เหมือนโดนหนูกัด
เออเมาเหลืองเทค
จอดไว้นานครับ
จอดจนแท็กผุ
เพราะว่า ผมมาเก็บงานปากบ่อครับเพราะว่าผมได้ยินข่าวว่าวันนี้รถร่วมรถเอาดินทั้งหมดมันจะเป็นยี่สิบเอ็ดคันนะครับจากสิบห้าวัน
ตาย ตาย
พี่ใช้เบอร์ไหนบ้าง
จะถอดเอา ถอดออกมา
ที่ใดมันชาร์จซ้ายใดชาร์จขาด
คนขับไม่รู้จักดูครับ
<laughs> กำโทษคนขับอีกแหละ
เบอร์สิบเก้า
เมื่อวานรัดตัวนี้เนี่ยรัดปุ๊บ สายพานมันหย่อนครับแล้ว รัดแรงปุ๊บตัวนั้นหักเลย หักหรือมันหักมานานแล้วก็ไม่รู้นะครับ
เบอร์สิบเจ็ด
ถึงมันหัก
ใส่ถุงเลย
ถึง
เมื่อคืนทำท่าสนามหน้าฝน เหยียบมากับไอ้นนท์สองคนเลยตีไหนเออตีสองมั้ง
อืม
ได้
แน่นล่ะ อันนั้นรึดไปซะ
เมื่อคืนผมจอดนอนนู่นกลางสนามหญ้าฝั่งนู้น
แต่น้อยแต่น้อย
ฝนรินนุ่นพายออกมา ได้มานอนตรงนี้
ถ้าพี่ไม่ขึ้นมาก็ไม่นี่หรอกเนี่ย เย้แน่นละโด รัดยังไงได้แน่นแท้
แล้วมันอยู่ตรงตีอะไรนี่ไม่ได้ด้วย นะ
ตีเลย
ต่อเอาอ่ะพี่
อืม
ต่อเจเอา
เสียบเลย เนี่ยเสียบได้ไหม
เอ๊ะนู่นนู่นอยู่อาทมเต็กนู่นยี่สิบสองยี่สิบสอง
จะเอายี่สิบสี่
กับ เปิดหาเรื่องไปเช้าเลยค่อย
โดนแล้วนี่
ไป
กำ
ดีๆพี่ระวังระวังมีแผล ได้ไหม
ไม่ได้อะมันไม่ออก
เบ่งแต่หน้าแรงไม่ออก
เรื่องของผมอะทำไมพี่
<laughs> กาว
เออเออเออ
ปาตีด
ปาตีด
พี่ไม่ทำพี่อย่าพูดสิเฮ้ย
เฮ้ ย อืมสบอ ลำหัวอะไรนี่
เต็มเต็มโอก
เดี๋ยวไม่เราต่อไปต้องเปลี่ยนทรงผมพี่เหลาให้พี่เหลาอย่าห้ามตัดรองทรงถ้าตัดตั้งแต่ตัดรองทรงมานี่ประเก่งไง
ดื้อ
<laughs> ดื้อเลยกำ ตรงนี้ไม่ใช่ท่อผูกครับอย่าอย่าอย่านี้กันนะครับมันเป็นที่ระบายอากาศ
ให้เทอร์โบมันฟีดเนี่ย
เอ้ยยอดรุ่นนี้สลิงตอนเร่งประเทศไทยนะ
เอาฟีดยิง ฟีดตุ่ม
ตำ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 
พี่จะเอาคันนี้ให้ตู้มึงเหรอ
อืมคันนี้ดีสุดแล้ว
บอก
ตักไว จวด แต่ปุงกีไม่จวด
กัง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 
พี่เหมือนมือพี่เหลาตอนแกจับอยู่จับเหล้าเลย
กำสั่นยึกยึกยึกเลย
ใช่แก ถ้าทำ
ครับสาเหตุ ที่ล็อกไดชาร์จ แล้วสายนั้นมีสายขาดอันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองต่อดู ถ้าต่อปุ๊บแอร์น่าจะทำงานได้ครับ
ผมก็จะไม่ต้อง
เขาบอกว่าแอร์ไม่เย็น
ผมก็จะได้ไม่ต้องคุมหน้าสักทีนะ
อืม
ไม่ต้องคุมหน้า
แก้ว
เอาไปเชื่อมไป
ดูฟิล์มกันเนี่ยมาตาลีอ่ะแบบเจโร่แน่นอน
ฟิล์มที่ไหนกระจก
เศร้าเศร้าเศร้า
อย่างนี้เพื่อน
ไปที่เล่าถอนมา
กำ
กำเต็มเต็ม เราสั่นแล้ว
แต่ผมอ่ะถ้าเลือบใจทงเลยเนี่ยผมไปวิ่งแบบบ่ออื่นจนพากันงงอ่ะช่วงช่วงที่พวกพี่พากันอยู่นั่นอ่ะผมเข้าปากผมเข้าบอกผมซื้อขวดเล็กไปเจ็ดเอาเพอะมาตัวเองลืมตัวเอง
เอาไปเชื่อมไปพี่ไป
นี่ครับ
เอานี้ไปด้วย
ต้องแล้ว
พี่เป็นช่างที่ดีที่สุด
ไปไปต่อตู้เชื่อมไหมพี่
ไปเต็ม
ครับสำหรับทริปนี้เราดูทริปอื่นครับสวัสดีครับ